มาที่ละครที่หลายคนนะคะถามถึงค่ะนั่นก็คือเรื่องตราบฟ้ามีตะวันนะคะของค่ายโซนิกบูมค่ะทั้งพี่ก้องและก็ผู้จัด
ค่ะ
คือพี่ชุเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะได้ชมกันปลายปีนี้แน่ๆนะคะและเราก็เลยไป
ค่ะ
สัมภาษณ์ตัวของหมากซึ่งรับบทเป็นพี่อาทิตย์นะคะแล้วก็สัมภาษณ์เก้ารับบทเป็นแป้งนะคะว่าตรงกับ
ค่ะ แป้ง
character เนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ให้เขาเมาส์กัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ไปฟังเลยค่ะ
พี่หมากถ่ายมาได้ดีจริงๆ เพราะว่าหนึ่งคือพี่อาทิตย์อ่ะเป็นคนใจร้อน พี่หมากอ่ะเขามีความใจร้อนอยู่ทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้นึกว่าจะชม
<laughs> แล้วพอมันบวกกับเป็นเขาอย่างเงี้ยเขามีเสน่ห์อยู่แล้วไงคะมันเลยทำให้เรารู้สึก ไปกับเขาแล้วเขาคือพี่อาทิตย์จริงๆอะค่ะเราก็รู้สึกรักพี่อาทิตย์จริงๆเพราะว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
เขาก็เก่งมากๆครับผมอ่านบทตอนแรกนึกว่าจะแบบเฮ้ยเล่นยากมากต้องใช้เวลาต้องใช้นู่นนี่แต่ว่าพอ
ยากเหรอ
action ปุ๊บเขาทำได้เลยแสดงว่าเขาแบบเขาเข้าใจ มากๆแล้วก็เขาเล่นชัดมากๆอยู่แล้วตาเขาชัดมากเวลาเขาจะสื่ออะไรออกมาชัดมากครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูเก่งเก่งจริงๆ
ค่ะอดใจรอนะคะสำหรับเรื่องนี้ตราบฟ้ามีตะวันค่ะ
มีตะวัน